คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่องตี๋หิดติดปั่นนะฮะวันนี้เราอยู่ในเว็บ Slot to Play นะครับผมกับเกม Dream of Macao นะฮะอ่าวันนี้เราจะไปที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมกับสำหรับเกมนี้เนาะ แล้วก็ วันนี้เราจะเริ่มต้น bet สักเท่าไหร่ดีครับ สิบ บาทดีไหม เออเออสี่สิบ บาท ซื้อฟีเจอร์เลยดีกว่าไหมทุกคน แหม่ เปิดหน้าไลน์ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรเข้ามารับชมเนาะ โอเคผมก็บอกไว้ทุกคลิปนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับผมก็ไม่เหมาะสมกับ คนที่มีหนี้สินทางด้านการเงินนะฮะ ก็เล่นได้ครับผมก็ช่วย เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วยเล่นให้เป็นนะฮะ เล่นเล่นได้ครับเกมแต่ว่าอย่าให้เกมมันเล่นเรานะครับผมจะยุ่งยากไปมากกว่านี้นะครับไปครับผมซื้อฟีเจอร์ครับผมขี้เกียจพูดมากฮะ คิดกันเอาเองเนาะ สิบห้า free spin จ้าซื้อ scatter ครั้งแรกครับผม หลังจากที่ เราได้ทำการเปิดหน้าไลน์ไปเรียบร้อยนะครับผมดูท่าทีว่าจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องลุ้นต้องลุ้นต้องดูคอยดูนะครับ ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะแตกไม่แตกนะครับผมนะ ไม่มีสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ผมไม่เชื่อสูตรเด็ดขาดเลย เล่นสูตรให้ตายก็ ไม่มี วันจะเข้าแน่นอนครับ อยู่ที่ดวงครับผมนะ ผมเชื่อเรื่องดวงนะครับผมนะ เรื่องสูตรผมว่าไม่มีนะครับ หรือใครว่ามีก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่สำหรับผมวัดใจครับ ใส่ไม่ยั้งนะครับวัดใจไปเลยนะครับผมนะได้ก็ได้ไม่ได้ก็เลิกครับผมนะครับ ไม่มีอะไรมาก <coughs> โอเค โอเค สวย อ่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะจ๊ะ ฟืบ เอาแรมแรมไปสี่หนึ่งหก <coughs> ยังไม่ได้ทุนซื้อฟีเจอร์เลยนะเนี่ย สามพัน บาทนะครับสำหรับการซื้อฟีเจอร์ในครั้งนี้นะครับ โอ้โหวายช่องสองไม่แตกครับผมแล้วสิบห้า free spin ได้ไปทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ขาดทุนสิครับรออะไรก็ขาดทุนสิครับรออะไรนะครับ อือหือ เอาเรื่องจริงๆนะครับ เกมยังไม่จบนะครับผมอย่าเพิ่งนับศพทหารดูไปเรื่อยๆก่อน โอ้โหวายเพียบ โอเค อู้ เต็มจอกันเลยพี่จ้าพี่จ๋าโอ้โหแล้วมากันยับแบบนี้ฟืบโอ้โหถ้าอยู่ใน free game นะครับผมทุกคนโอ้โหเต็มจอครับผม ไม่ได้แตกแค่พันสองโอ้โหตัววายเข้าโคตรเยอะครับ เชด ชุดนี้ห้าพันกว่าบาทนะครับผมโอ้โห ตัววายเข้าโคตรเยอะครับทุกคนแต่ละครั้งนะครับ combo แต่ละรอบ สามสี่ รอบนะครับตัววายไม่ต่ำกว่าห้าตัวนะครับ โอ้โห โคตรสุดโคตรสุด อ่ะไปกันต่อเลยซื้อ feature นะฮะพอดีมีกำไรอยู่ สามพัน ก็จัด feature กันไปเลยนะครับ <coughs> โอเคมาดูกันอีกรอบนะครับผมนะ รอบนี้จะได้กำไรหรือเปล่า ก็ซื้อมันจนกว่ามันจะได้กำไรนะครับ เนาะ เออ เอาคิวแม่คิวแตกกลายเป็นไรนะ มา มาให้เสือ สิบโดนครับผมจังหวะนี้โอเคครึ่งจอไปคิว เอามีตัววายครับผม วายเพียบจังหวะนี้โบบะห้าร้อยยี่สิบโอ้โหแล้ววายวายยังเยอะอยู่ สองพัน ครับผมวายยังเหลืออีกหนึ่ง โอเคเบาๆดอกนี้หกสิบบาทนะครับสิบมายังอยู่ครับโบะ ฟืบโอเคครับผมชุดนี้ก็สองแปดเก้าแปดนะครับ โอเคก็อีกนิดนึงนะฮะจะได้ทุนคืน <coughs> สำหรับการซื้อฟีเจอร์นะฮะ <coughs> สวย ลูกเต่านะครับ ปึ๊บโอ้โหโดมิโนลูกเต๋าไม่ใช่โดมิโนนะฮะลูกเต๋านะฮะเอามี วายช่องสอง วายสองนะครับ โป๊ะ เหลือ วายหนึ่ง เอาโป๊ะสวยงามปึ๊บชิปโดนแล้วครับผมจังหวะนี้โอเคครับผม หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ครับ <coughs> นาฬิกาโดนไป สองพันสองร้อย โอ้โหคิวคิวโดนไปอีกสองร้อยสี่สิบครับ โอเคครับผมชุดนี้เนี่ยโอ้โห แจมแจมครับผม สี่พันเก้าร้อยสิบสอง บาทสำหรับคอมโบสวยๆนะครับ โอเคตอนนี้เรามีกำไรอยู่ แปดพัน บาทแล้วนะครับทุกคน ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับการฟรีซื้อฟีเจอร์ในรอบนี้นะครับผมนะแตก แปดพัน เลย โอเคสุดท้าย จบครับผม <coughs> คงต้องไปกันต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้มีกำไรอยู่ แปดพัน นะก็ มีกำลังที่จะเล่นมากขึ้นนะครับ แต่ต้องเพิ่มสักหน่อยละ เท่าไหร่ดีเพื่อนหนึ่งร้อยพอปะ จัดไป ผมว่าจะซื้อฟีเจอร์หนึ่งร้อยนะ bet หนึ่งร้อยเนี่ย ให้เหลือ หมื่นแปดพัน ซื้อฟีเจอร์ดีไหม อยากซื้อนะสวย ปึ๊บ อืม <coughs> ซื้อ feature bet ร้อยให้มันรู้เรื่องไปดิ น่าลองนะ น่าลองนะ แต่ว่ายังไม่อยากลองนะครับ <coughs> ท่าทีว่าจะเข้าไหมเนี่ย ออกมาเว้ย โอเค จะหมื่นเจ็ดแล้วเนี่ย เงียบกริบเลย โอ้โห วายเพียบเลยไม่เข้าอีก โอ้โห <coughs> scatter นี่ก็ไม่เข้าให้แบบฟรีๆเลยเนี่ย โคตรใจร้ายนะครับ โอ้โห เงียบกริบเลยเพื่อน เฮ้ย เงียบกริบว่ะ อะไรครับเนี่ย <coughs> โอ้โห จากกำไร แปดพัน เหลือกำไร ห้าพัน แล้วตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาจริงดิ โอ้โห เอา มา ขอเถิด ขอ scatter เหอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพื่อน สวย อุ้ย หลุดไป เอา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 โอ้โห โอเค <coughs> ก่อนเข้าฟรีก็ combo ไปก่อนนะครับ สวย วายช่องสาม โอเค ผมได้เข้าฟรีเกมนะครับผม ไม่ต้องซื้อด้วยรอบนี้ถือว่าเป็นกำไรไปนะครับ ได้กำไรเท่าไหร่ก็เลิกเลยนะสำหรับรอบนี้ครับ งูดอกแรกก็แตกแล้วครับ <coughs> สวย <coughs> ลูกเต่าโดนไหมครับเก้าสิบชิปโดนไหม แม่ โอ้โห เงียบกริบเลยวะ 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 <coughs> โอเคมาแล้ว ร้อยหกสิบ <coughs> เอาสิบมาครับ เปิบ เอ โดน โอ้ชิป โอ้โห เอ เรียบร้อยครับผม วาย แล้วชิปดอกนี้เต็มเต็มจอครับผม โดนไป หมื่นเก้าฮะ โอ้โห สะใจไปดีเพื่อน สะใจไปดีครับ เออ กำไรต้องหน่อๆแบบนี้ครับผม สองหมื่นห้าพัน ไปแล้วครับสำหรับกำไรในตอนนี้ครับ <coughs> สะใจกันไหมครับ สวย พันสามยี่ฮะ โอเค อีกสอง free spin นะครับ ปึ๊บ สุดท้ายฮะ โอเค ผมก็ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้กำไร สองหมื่น กว่าบาทนะครับผมนะ ก็สวยๆกันไปเลยเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ